สิ่งที่คปท กองทัพธรรมเรียกร้องมาโดยตลอดคือว่าให้หมอรักษาประเทศไทย วิธีรักษาประเทศไทยง่ายนิดเดียว คือพูดความจริงให้กับสังคมได้รับทราบ ยืนยันความถูกต้องให้กับสังคม นี่คือการรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศ นี่คือการรักษาประเทศไทย และวันนี้แพทยสภายืนยันความจริงให้สังคมได้รับทราบแล้วว่าทักษิณไม่ได้วิกฤตจริง นี่คือขบวนการหลอกประชาชน เป็นขบวนการต้มกระบวนการยุติธรรม มันกลายเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ติดผิดกันไปตั้งแต่ต้น มันทำให้เรื่องมันบานปลายมาจนถึงวันนี้ เพราะแพทยสภาเขาพูดความจริงเท่านั้นพี่น้องครับ ทักษิณอยู่ไม่ได้ กระบวนการทำลายความชอบธรรมของมติแพทยสภา มันจึงเกิดขึ้น มันจึงเกิดแม้กระทั่งสมาคมทนายความซึ่งว่ากันว่าฝ่ายกฎหมายเนี่ยทนายความทั้งประเทศเขารู้กันเนี่ยตั้งขึ้นมาเพราะเอาไว้ช่วยเหลือทักษิณถึงขนาดมากล่าวโทษคุณหมอแพทยสภาว่าเป็นหมอที่พกนกหวีดไปประชุมด้วย ความหมายคือว่าพวกนี้ไม่ได้สู้เรื่องความจริง พอโดนความจริงรัดตัวก็จะเบี่ยงประเด็นเป็นเรื่องของฝั่งตรงข้ามทั้งสิ้น ทักษิณชินวัตรบอกเลิกแบ่งฝ่ายแบ่งอะไรกันได้แล้ว ถ้าทุกองค์กรมีจรรยาบรรณเรื่องก็จบ ถ้าทุกองค์กรเคารพกฎหมายเรื่องก็จบ คุณบอกใครทักษิณชินวัตร คนอย่างคุณไม่มีน้ำหนักพอที่จะมาพูดเรื่องจรรยาบรรณ ไม่มีความสามารถ คุณพูดอย่างหน้าไม่อายอะมาเรียกร้องให้คนอื่นมีจรรยาบรรณ แต่กระบวนการที่คณะพวกคุณร่วมกันตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาหกหก จนถึงวันนี้มันปรากฏชัดแก่สังคมสองปีที่ผ่านมา มันบอกแล้วว่าพวกคุณทำลายจรรยาบรรณความเป็นคนของคุณเอง นี่ไม่ใช่จรรยาบรรณของวิชาชีพ แต่ทำลายจรรยาบรรณความเป็นคน คุณไม่มีจรรยาบรรณแม้แต่จะเป็นคนด้วยซ้ำไป คุณไม่มีศักดิ์ศรีพอที่จะมาพูดเรื่องนี้ เพราะสิ่งที่คุณอธิบายกันมาทั้งหมด จะให้สังคมยอมรับว่าคุณคือศูนย์กลางจักรวาลหรือไง องคาพยพทั้งประเทศ นิติรัฐนิติธรรมทั้งประเทศ ต้องยอมให้ทักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวเหรอ มันไม่ใช่ไงครับ เราท่องกันมาพูดกันมา บอกว่ากฎหมายจะทำให้คนเท่าเทียม แต่ยากดีมีจน จะมีสถานะแบบไหนก็แล้วแต่ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน แต่ทักษิณกำลังจะทำให้เกิดความแตกต่าง ทักษิณทำให้เห็นว่าคนรวยสามารถหนีเรือนจำได้ แล้วเขาก็ทำให้เห็นจริงๆ